สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ จะพามาชมนะครับชุดคิทโซนิคนะครับ 65 มิลนะครับวาล์ว F4 นะครับตัวนี้ใส่ชักเดิมนะครับ 1 ชุดนะครับ ประกอบไปด้วย ลูกสูบนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นลูกสูบแต่งนะครับ หัวนูนขนาด 65 มิลนะครับ หลบวาล์วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ มาพร้อมกันกับเสื้อสูบนะครับ แต่งนะครับ 65 มิลนะครับ คว้านขัดเงาเรียบร้อยนะครับ ปลอกหนาถึง 69 มิลนะครับ คว้านได้อีก คว้าน 655 6 66 665 67 นะครับ 67 นี่คือจะบางพอสมควรแล้วนะครับ 1 ตัวนะครับ ฝาสูบนะครับ ตัวนี้เป็นฝาสูบแท้นะครับทำวาล์ว F4 นะครับ หลอดตรงนะครับ ทองเหลืองคาร์บอนนะครับ พร้อมกับเปิด port ให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ เปิดไอเดียเสียให้แล้วนะครับ ซื้อไปก็ประกอบใส่ได้เลยนะครับ เจาะตาน้ำให้แล้วนะครับ ปกติก็จะอุดไว้เพื่อให้เปิด port ตัวนี้ได้เยอะนะครับ ใบวาล์วตัวนี้เป็นแบบ CNC นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ทั้ง ID ทั้งไอเสียครับเป็นวาล์ว F4 นะครับใส่วาล์วเข้าไปแล้วประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับมีคาบูเคเหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ขนาด 30 มิลนะครับ ตัวนี้งานใช้ดีนะครับ 1 ลูกนะครับ ชุดนี้มีแหวนลูกสูบสลักกิบล็อกนะครับอันนี้เป็นหัวเทียนโซนิกนะครับ อันนี้เป็นของบอสนะครับ มีแคมแต่ง1ตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ แคม1ตัว มาพร้อมกับประเก็นมิเนียม CNC 1 มิลนะครับ อันนี้เป็น CNC นะครับ 1 มิล เผื่อไว้เผื่อลูกค้าใช้นะครับ ที่จริงมันก็ลูกพอดีละใส่แค่ประเก็นตีนเสื้อนะครับ 1 แผ่นเท่านั้น แล้วก็ประเก็นฝาทากาวก็ประกบได้เลยนะครับ มีประเก็นฝาทองแดง 65 มิลนะครับ ประเก็นชุดบนนะครับ อีก 1 ชุดนะครับ มีประเก็นตีนเสื้อแท้อีก 1 แผ่นนะครับ ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 6,700 บาทนะครับ รวมค่าจัดส่งด่วนฟรีนะครับ คุณได้ของทั้งหมดนี้ไปนะครับ ซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจที่สั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อเข้ามาใน Facebook Pethmotor นะครับ Line ตามนี้เลยนะครับ